ตอนนี้จะได้เห็น อะไรนะคะขี้วัวอัดเม็ดแล้วใช่ไหมที่เอาไปเป็นปุ๋ยได้ใช่ไหมคะมันเป็นหน้าตาเป็นยังไงอะคะ
ครับ โอเคครับคิดว่ามันก็หน้าตามันเป็นคือ เนี่ยเมื่อกี้เรา
ฮะ
จากบ่อแก๊สเนาะพอบ่อแก๊สเสร็จแล้วก็มาอัดเม็ดพออัดเม็ดก็คือ
ค่ะ
อัดเม็ดเพื่อ
เป็นแท่งๆเหมือนอาหารปลา
อะไร ใช่ เพื่อในการ หว่าน เราใช้เครื่องเมื่อก่อนแล้วถ้าเป็นผงๆเงี้ยเนี่ย
ค่ะ
พอหว่านมันก็จะฟุ้ง
อันนี้คืออันที่ยังไม่ได้อัดเม็ด
อันนี้คือไม่ได้อัดเม็ดขี้วัวบางส่วนมันจากเหลือจาก
อ๋อ
การใช้แก๊สแล้วเราก็มาตากเนาะมาตากเนี่ยตากที่ร้านตากบางส่วนก็เอาไปทำ บ่อแก๊ส
มีกลิ่นไหม
มันจะไม่มีกลิ่นเลยเพราะ
ไม่กิน
มันจะไม่มีกลิ่นขี้วัวเลยเพราะว่ามันสู่กระบวนการหมักมาแล้ว
มันก็เหมือนปุ๋ย
ค่ะก็คือถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเราไม่ได้อัดเนี่ยมันจะฟุ้ง
มันจะฟุ้งเพราะอย่างเงี้ยในการใช้ของเกษตรกรคือสะดวก
อืม
มันจะสะดวกเวลาหว่านเวลาใช้เครื่องสะพายหลังเป้สะพายหลังหว่านได้เลย
ค่ะ
ง่ายสะดวกแล้วก็เร็ว
อ๋อ ไอเนี่ยตกกิโลละ5 บาท
กิโลละ5 บาท
5 บาทแต่ถ้าอย่างนี้
ถ้าอย่างนี้ไอ้ผงๆอย่างเงี้ย
อย่างนี้ 2 บาท
2 บาท
2 บาท
คือการเพิ่มมูลค่าง่ายๆเลย
อ๋อ แต่ว่าเรามีเครื่องทำใช่ไหมคะ
ใช่ครับเครื่องทำมีครับ
อื
พอดีเครื่องทำวันนี้
ม เลยไม่ได้เห็นเลย
ไม่ได้ ตะบงตะเภาเขายืมไป
กลุ่มยืนไป กลุ่มยืนไป
อ๋อค่ะแต่เราก็จะเห็นว่ามันออกมาในรูปแบบนี้ก็คือง่ายต่อการใช้งานอันนี้คือต้องเอาไปผสมอะไรไหมคะหรือว่าสามารถหว่านไปได้เลย
หว่านไปได้เลยถ้าไปผสมยูเรียก็ไม่ชื้นนะเคยไปผสมยูเรียแล้วเคยผสมยูเรียไม่ชื้นไม่มีความชื้นสามารถหว่านได้เลย
อืม นี่แหละค่ะ5 บาทน้องอันกิโลละเพิ่มมูลค่าอีกมาตั้ง3
ค่ะ
บาทแน่
นะครับจุดเนี้ยคือ ชุมชนเนี่ยสามารถมีรายได้จากทรัพยากรในชุมชน
ค่ะ
โดยใช้หลักเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงจริงเลยครับ
อื ม
เขาไม่ได้ไปเอาทรัพยากรภายนอกของชุมชนมาใช้ทั้งหมดเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเชื่อมโยงทรัพยากรเข้าหากันทั้งหมด ยังไม่มีทรัพยากรภายนอกเข้ามา
ค่ะค่ะ
แต่มีแต่ทรัพยากรตัวนี้ที่ทำรายได้ลดรายจ่ายแล้วก็สร้างรายได้เพิ่มขึ้น บริเวณของชุมชนในวิไลวัววิทยาอาจจะดูไม่ได้สวยงามแต่ทั้งหมดมีประโยชน์ ทั้งหมดสามารถสร้างมูลค่าได้ทั้งหมดใช้เงื่อนไขของความรู้เข้ามายกระดับคุณภาพชีวิตกับการจัดการทรัพยากรของท้องถิ่นนะครับอันนี้ก็จะเป็น
อืม เรียกได้ว่าใช้ทรัพยากรทุกอย่างที่มีอยู่ในบ้านในครัวเรือนอย่างคุ้มค่าจริงๆ
ถูกต้องครับ
เราก็เพิ่งเห็นเป็นรูปธรรมวันนี้นะน้องอันเนาะว่าทุกอย่างใช้ได้หมดเลยแล้วก็ไม่ต้องทิ้งอะไรสักอย่างเลย่
ใช่ค่ะ ใช
นะคะเดี๋ยวเราจะไป ใช้แก๊สที่อยู่ด้านหลัง
ใช่
ทอดไข่ใช่ไหมคะ
ครับผม
นั่นแหละเดี๋ยวเราจะไปใช้วิธีการนั้นหรือจะใช้ได้จริงไหมน้องอัน
ไปลองดู
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ดีค่ะ
กันนะครับ
มาถึงจุดนี้เห็น เม็ดกลมๆ สีแดงๆนี่คืออะไรคะ
อันนี้คือ เหล็กออกไซด์หรือสนิมเหล็ก เนาะสำหรับเอามากองแก๊สจริงๆแล้ว แก๊สที่เราใช้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย เราทำงานร่วมกับมหาลัยมาแล้วเราก็ไม่ตระหนักเรื่อง สุขภาพเลย เขาบอกว่าเอาแก๊ส มูลสัตว์หรือขี้หมูหรือขี้วัวมาใช้เนี่ย
ค่ะ
ก็คือเราก็คือใช้
อืม
เขาให้ใช้แล้วก็คือใช้
ค่ะ
พอมาหลังๆเนี่ย บางคนเนาะ พอบางคนอย่างแพ้ เอ๊ะเวลาใช้แก๊สตัวนี้แล้วไอ้แก๊สชีวภาพแล้วเนี่ย มันทำไมแพ้ มันต้องมีสาเหตุ
อืม
เราก็ ในทีมงานหรือ พวกเราเนี่ยหรืออาจารย์เนี่ยก็เลยบอกว่า มันต้องมีแก๊สพิษตัวใดตัวหนึ่ง ซึ่งมันมากับแก๊ส
ค่ะ
เราก็ สอบถามอาจารย์ถ้าเกิดแก๊สพิษมากับแก๊สเนี่ยอะไรที่จะไปดูดซับมันได้มั่ง
ไอ้แก๊สที่ว่ามันคืออะไรอะคะ
ไอ้แก๊สที่ว่าคือไฮโดรเจนซัลไฟด์
หรือเราเรียกกันง่ายๆว่าแก๊สไข่เน่า
อ่
ที่มันเหม็นๆนะที่มันเหม็นๆเล
เหม็น
า
ยครับ
แสบจมูก
และเป็นอันตราย
เป็นอันตรายต่อชีวิตถ้าเขาบอกว่า ถ้ามีปริมาณ600 ppm สูดดม30 นาทีก็หมดสติละ
ครับ แต่900ก็เสียชีวิต
ใช
เราก็จะนับเป็นส่วนก็คือ600ส่วนในล้านส่วน
่
นะครับแต่900ส่วนในล้านส่วน
ใช่
ที่เป็นข่าว
เป็นข่าวทั่วไปครับจากฟาร์มสัตว์ที่อะไรต่างๆร่วงต่างๆก็จะเสียชีวิตนะครับ
อย่างที่ได้ ค่ะค่ะค่ะ
พวกเราก็เลยเอ๊ะ ยกตัวอย่างเช่นหมูเนาะ
ค่ะ
พอดีทางเรามีเครื่องตรวจวัด ตัวแก๊สเจ้าแก๊สพิษนี่แหละอย่างหมูก็ตั้งแต่800ถึง 2,000 3,000 แล้วแต่หมูกินอะไร
โอ้
ถ้าเศษอาหาร บางที่ถ้าไม่ปรับปรุงแก๊สเลยเนี่ยหมื่นขึ้น เนาะ
โห
ถ้าวัว เคยเจอตั้งแต่30ถึงไม่เกิน300ถ้าเป็นมูลวัวถือว่าถ้าบอกแก๊สจากมูลวัวเนี่ย ค่อนข้างจะสะอาด คือ
อืม
คนที่ใช้แก๊สจากมูลวัวเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา
ค่ะ
ยกเว้นหมูกับเศษอาหาร หรือ
อืม
ขี้ไก่อันเนี้ยจะมีซัลเฟอร์เยอะมาก ทางอาจารย์ทางมหาลัยก็เลยเอ๊ะ อะไรที่มันมีอยู่ในท้องถิ่นอะที่มันเป็นสนิมอะ
ค่ะ
ก็คือสนิมน้ำบาดาลเหลืองๆอะเนาะที่มันเหลืองๆใช่นะ
ที่มันลอยๆอยู่ ไหมคะ
น้ำประปาที่มันเหลืองๆเป็นคราบๆอะ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะนึกออก
ทางอาจารย์ก็เลยเอาไปตรวจ ที่ศูนย์บำรุงที่กรุงเทพว่ามันมีค่าสนิมเท่าไหร่แต่ละบ่อเนี่ยสนิมไม่เท่ากัน
ค่ะ
อย่างบ่อเนี้ยสนิมรู้สึกว่าจะ82มั้ง 82% ก็ถือว่าสนิมเข้มข้นมาก
กระบวนการตรงที่พี่ลือได้เล่าให้ฟังเนี่ย
ค่ะ
มันก็คือหาโจทย์ว่า ถ้าเราเรียกง่ายๆว่าอันนี้ก็คือทรัพยากรที่อยู่ในท้องถิ่นนั่นแหละนะครับคุณบุ้งอ่านเห็นนะก็คือเป็นของเสียที่เหลือทิ้งจากระบบประปาของบาดาล
นะ ค่ะ ค่ะ
ของเขตป่าเศร้าเยอะแยะเลยครับจังหวัดอุตรดิตถ์เยอะมาก
ค่ะ อืม
เราก็เลยใช้ทางความรู้มาดูซิว่า ถ้าเราจะกำจัดแก๊สไข่เน่า โดยการใช้เศษที่เหลือทิ้งอยู่ในชุมชนเนี่ยใช้อะไรได้บ้าง ก็พบว่าเมื่อเราไปตรวจที่สถาบันนิวเคลียร์เราพบว่าตัวนี้มีศักยภาพในการกำจัดแก๊สไข่เน่า ก็เลยมาออกแบบโดยการเก็บสนิมที่มาจากบ่อประปา
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เอามาขึ้นรูปเป็นเม็ด
ค่ะ
ไม่ใช่ปั้นมือนะครับเราใช้จานปั้นปุ๋ย
อ
ขึ้นรูปเป็นเม็ดื
ม
นะครับจนได้มาเป็นเม็ดอย่างนี้แล้วก็มาใส่ท่อหรือคอลัมน์ที่คุณอันถืออยู่เนี่ยนะครับ แล้วเนี้ยเราเรียกว่าชุดกำจัดแก๊สไข่เน่า
หน้าตามันคล้ายๆเครื่องกรองน้ำอะไรอย่างงี้ไหมคะอันนี้กรองแก๊ส
ใช่ครับใช่หลักการเดียวกัน กรองแก๊ส
อืม
วิธีใช้ก็คือเราก็มาต่อกับระบบแก๊สเนี่ยนะครับให้แก๊ส
ค่ะ ค่ะ
ก๊าซชีวภาพเนี่ย
ผ่าน
วิ่งผ่าน
นะ
แต่ข้อดีของ งานที่เราทำตรงนี้ก็คือว่า
ค่ะ
เมื่อมันวิ่งผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ย
โอ้
นะครับมันจะเปลี่ยนสีจากสีแดงที่เราเห็นอยู่เป็นสีแดงเนี่ยเป็นเม็ดสีดำเหมือนถ่านเลย
ค่ะค่ะ เป็นสีดำแบบดำสนิทเลยใช่ไหมคะ
เป็นสีดำเลยนะครับดำแบบนี้ก็ได้ครับดูรูปนี้ก็ได้ครับแต่อยู่ในท่อ
นี่คือแก๊สผ่านแล้ว
ผ่านแล้วแล้วมันก็จับเอาแก๊สไข่เน่า
อืม
เข้ามาอยู่ตรงนี้แล้ว
ค่ะ
แต่ การใช้ทรัพยากรของเรามีประโยชน์มากกว่านั้นอีกก็คือว่า เมื่อมันเป็นสีดำถ่านเหมือนมันจะหมด ประสิทธิภาพแล้วเนี่ยเกษตรกรไม่ต้องทิ้ง
ค่ะ
ก็สามารถที่จะนำมา ผึ่งกับอากาศประมาณสักเท่าไหร่พี่ลือชั่วโมงสองชั่วโมง
ชั่วโมงกว่าๆครับ
นานไหมคะอ๋อ
เขาก็จะกลับคืนสภาพไปเป็นสีแดง
สีแดง
แล้วกลับเอาไปใช้ต่อได้
แล้วประสิทธิภาพมันจะเหมือนเดิมไหมคะ
ไม่แตกต่างครับ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเพียงแต่ว่ามันจะออกไปเฉยๆนะครับ
ก็คือใช้แล้วใช้อีกได้
ครับหลักตรงนี้ที่เราใช้เนี่ย
ค่ะ
ในหลวงรัชกาลที่ 9 พูดถึงหลักในการบำบัดของเสียไว้เนี่ยทำยังไงก็ได้ให้ใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติหลักที่ 1 วันนี้เราใช้ธรรมชาติ ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเขาเลยเอามาช่วยธรรมชาติโดยการดึงแก๊สไข่เน่าออก
อืม ค่ะ
อันที่ 2 หาได้ในพื้นที่ วัสดุที่จากท้องถิ่น แล้วก็เทคโนโลยีที่ง่ายและเหมาะสม
ค่ะ
อันนี้เป็นหลักเล็กๆที่อยู่ในหลักเศรษฐกิจพอเพียงของการใช้ทรัพยากรในท้องถิ่นตรงนี้นะครับ ตัวชุดนี้กระจายไปทั่วประเทศ ทางกลุ่มของที่วิไลวัววิทยาจำหน่ายตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม ขายไปทั่วประเทศไปอยู่ที่พังงาอยู่ที่นครศรีธรรมราชกำแพงเพชร
อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ
ลำปางหลายที่ประมาณ 400-500 ชุดแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ เรามีแบรนด์ของเราไหมคะ
มีครับแบรนด์
แบรนด์ชื่อ
มานะ Energy Money Power
อ๋อชื่อเก๋มาก
นะครับ เป็นแบรนด์ที่ทำร่วมนะครับเป็นแบรนด์นะครับจะสังเกตโลโก้พอดีวันนี้ไม่ได้โลโก้มา
ค่ะ อันนี้
มานะ Energy Money Power ก็หมายความว่าการทำเรื่องพลังงาน
ค่ะ
Energy ต้องใช้ความอดทนและเรียนรู้เป็นมานะ
อืม ค่ะค่ะ
นะครับส่วน power หรือพลังพวกนี้มัน many มันมีมากเราดึงเข้ามาใช้ได้ก็เลยเป็นแบรนด์ที่ทำร่วมกันว่ามานะ
อืม
Energy Money Power ครับ
ก็เป็นมูลค่าให้กับชุมชนเพิ่มได้อีกนะคะเห็นส่งทั่วประเทศขนาดนี้มีแบรนด์ด้วยนะคะอันนี้ก็ขายได้กิโลละหลายบาทอยู่
กิโลอะไรครับ
ทำกิโลเท่าไหร่คะพี่ลือ
กิโลละ100ครับ
100 บาท จากสิ่งที่มีในชุมชนจากอีกตัวนี้
เมื่อกี้ขี้วัวกิโลละ5 บาทอันนี้กิโลละ100
5 บาท
บาท นะครับ
สุดยอดค่ะ
ครับ
เรียกได้ว่ามีโจทย์ให้นักวิจัยได้คิด แล้วก็ออกมาเป็นรูปแบบนี้อย่างที่เราคุยแบบตอนแรกนะคะ
เอ๊ะครับมาจากการเอ๊ะใช่
ที่อาจารย์บอกไปว่า
ครับ
ก็มีโจทย์ขึ้นมาว่าจะทำยังไงดี อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์ แล้วก็ตอบโจทย์ได้แตกมากนะคะ สุดยอดค่ะ
ตัวชุดนี้เดี๋ยวเราจะได้ดูต่อไปว่ามันจำเป็นที่ต้องฟอกให้สะอาดก่อนเอาไปใช้
ค่ะ
ทั้งใช้ในครัวเรือน
ค่ะ
แล้วก็ใช้กับเครื่องยนต์
ค่ะ
เพราะว่าก๊าซชีวภาพเนี่ยสามารถแทนน้ำมันได้
อืม
เอาไปติดเครื่องยนต์ปั่นไฟได้ใช้ในฟาร์มได้ใช้ในอะไรได้
ค่ะ
เดี๋ยวอาจจะต้องมีการสาธิตและการดูต่างๆด้วยแล้วกันนะครับ
ดีค่ะงั้นเราไปดูการสาธิตกันเลยดีไหมคะ
โอเคนะครับ เอาตรงไหนก่อน
ตรงไหนดีคะพี่ลือ
เอา ดูหน่อยเลยครับตรงนู้นเลยครับ
เดี๋ยวเราไป
ที่เตาเลย
อ๋อมีเตา
ทอดไข่ทอดไข่
ทอดไข่เป็น
ทอดไข่
ง่ายที่สุดแล้วที่การใช้งานนี้นะคะ